สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอูครับสวัสดีครับเซฟครับงานเนยวันนี้เมื่อเลกายการมูลนกาก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจเกินเต้นแล้วก็เออไม่ได้เจอพี่พีเป็นสัปสักพปหนึ่งก็ช่วงนี้เราแบบว่าหายไปคือหายไปสอบเซฟก็เลยแบบว่ารู้สึกเป็นเกียรติด้วยครับที่ว่าทางแบรนด์มูลนิธิกาแบบว่า ให้เก็บเราสองคนเนาะได้มาร่วมงานในวันนี้ครับดีใจมากๆที่แบบได้มาเจอพี่ๆอะไรเงี้ยคิดคิดถึงคิดถึงได้เพราะว่าแบบไม่ได้เจอหนาจริงๆนะใช่ไหมครับอืมแล้วแบบเ <c oughs> นี่ยมามากันเต็มเลยรู้สึกว่าใจฟูมีมีกําลังใจในการทํางานแหละเออเป็นไงเร,เ,เราปกติเราบอกโซนไหมเกิดแผลบ่อยไหมโหได้สบายมากี่สุ อัจริงที่พูดไปเมื่อกี้คือแค่น้ําจิ้มที่ที่บอกว่าโดนแมลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ้จะแบบเดี๋ยวแบบลื่นนู่นลื่นนี่หรือว่าเตะบอลเล่นบาสอะไรยเงี้ยอูจะได้แผลตลอดใช่มันก็เยอะแยะไปหมดเลยรัเมันเราไปออกคลองเยแนตะ่เราก็มีโอกาสแบบเกิดบัติเหตุได้เลยอ่าใช่ใช่ครับใช่ใชจริงๆอุมก็ได้แผลมาตอนถ่ายซีนฟุตบอลนะครับในกีมฟ้าใช่อะไรก็หนักเกี่ยวะแต่ว่า ตอนมีจ้าง่าครับเพราะเรามีตัวช่วยมีใช่ไหมอ่า่า <c oughs> อะอาเซฟเรได้ะไรลักเผมก็เอาจริงคือก็ตอนเด็กใชยก็ค่อนข้างสนครับก็พม็มีมีตรงนี้บ้างมีตรงเข่าบ้างมีตรงหน้าแข้งบ้างอะไรย้ยครับหรือว่าไม่ก็จะเป็นรอยยุงกัดเพราะเราแบบกลับบ้านดึกอะไรเงรี้ยแล้วเราก็ไปเกาจนเป็น,น,นแผลเพราะเราข้าตั้เหลืองไม่ดีด้วยพื้นฐานเนาะแล้วเหลืงเกาก็เกิดแผลจนแบบตกสะเก็ดอะไรเงี้ยครับพอตกสะเก็ดแล้วก็ยังจะเกาอีก เราไม่รู้แต่พอเมื่อกี้นั่งฟังก็แบบอ๋อเขาตกสะเก็ดเนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นหลังคาเออจริงจริงพอแบบป้องกันผิวเราเพราะผิวเราเนี่ยกำลังซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเป็นความรู้ที่แบบตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าเอ้ถ้าตกสะเก็ดเราเกาออกเนี่ยมันคงจะดีขึ้นหรือมั้งอันนี้อันนี้ว,ว้าวมากเลยเพราะว่าปกติตอนที่หราเป็นเด็กเราเป็นแผลอะไรเงี้ยจะไปนั่งแกะชอบแกะออกมาอะไรเงี้ยโต่วเตอร์แปะเลยนะใช่ใช่แบบ แต่บางบางอันเงี้ยที่แบบมันเป็นแผลออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอูเผลอไปแกะใช่แต่ว่าพอมาได้พอมาได้ยินอย่างเงี้ยมันแบบอุ้ยว้าวมากมันกําลังแบบคือคือเขาแต่ว่าในภาพในหัวกูคือหลังคาปุ๊บแล้วมันก็กําลังแบบว่าใช้ใช้แบบค้อนตีซ่อมข้างในกันอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วว่าตอนนี้เราก็ได้ดูสิ่งที่ดีอย่างเป็นก้าเขาไปนี้แบบออกกองถ้าเป็นแผลก็คือไม่เข้าหัเราหรอกไม่หรือครับอ่ะเอาผักแฉะหน่อยแล้วแบบว่าแบบ ไอ้เป็นแผลหรือว่าแผลตกสเก็อะไรอย่างเงี้ยาูค้งนึ่งครับผมก็ทุกคนครับเดยวพี่น้อทุกคนเนี่ยแน่นอนว่าเราใช้ชีวิตประจําวันมันต้องมีแหละที่แบบว่าเราเดินเดินอยู่ก็แบบเอ้ยไปโดนอะไรไม่รู้ที่แบบว่าเอ้ยเกิดแผลเป็นรอยขวดนี้แล้วก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับคือหรือว่าเราแบบว่าทํางานแบบใช้คัตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยโดนแผลก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แตาจะบอกว่าฝากพ่ลูสกาเจลด้วยนะครับทุกคนก็ อยากจะบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสําหรับทุกคนแน่นอนสําหรับใครที่แบบว่ามีแพ้เป็นที่แบบว่าเออมีแพ้ตกสเก็ตแล้วก็ระคายเคืองเขาจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยได้ชุ่มชื้นแน่นอนแล้วก็กลิ่นเขาก็หอมด้วยใช่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่แพ้เป็นปกติแต่เป็นแพ้เป็นที่เกิดจากสิวด้วยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะใช่ครับก็คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผิวกายลยครับจริงก็มีทั้งสองไซน์นะมีทั้งแบบว่า ไซที่บอกว่าเป็นไซส์เล็กสําหรับพกพาง่ายอีกใช่ไที่บอกว่าอยู่ติดบ้านเราได้เลยครับใช่แล้วก็มีอีกไซส์นึงนี่พี่เพิ่งถือเมื่อกี้อ๋ออันนั้นใหญ่เกินอันนั้นจะเป็นไซส์พิเศษค่ะอฝากแชรไว้เนาะใช่ครับเขาฝากด้วยนะครับตอดเลยนะครับผมเป็นไงม,มากในต่างประเทศครัอ๋อก็เดี๋ยวบอกว่าสนุกมากเลยคือก็เป็นอะไรใหม่ๆเนาะคือแบบว่าเราก็ไม่เคยแบบไม่เคยได้แบบไปในพาร์ทของงานคือเราก็มีแบบว่าเอไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พอได้ไปในภาคของํางานแล้วก็ได้ไปเจอพี่ๆแฟนลับครับก็รู้สึกแบบว่าฟู l ิ f อ่ะเป็นเป็นฟ e ลที่แบบเป็นฟิลใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ไปแล้วพอเราไปเราก็แบบเอ้ยได้ทําอะไรใหม่ๆได้ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆได้กินของใหม่ๆก็ภาพรวมทุกอย่างคือแบบว่าเซมแฮปปี้มากเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเจอทุกคนด้วยครับใช่เอาจริงๆการที่เราได้ไปเจอแบบว่าพี่ๆแบบแบบเออชาวแบบทางประเทศอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็ จริงไม่ได้ไปแค่แบบเอ้ยเราได้ไปเจอพี่ๆแต่ว่าเราได้แบบไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาไป<ม>แบบเอ้ยดูอาหารเลยไปชิมอาหารของเขาเลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้แบบลงไปใช้แบบชีวิตแบบเอ้ยไปไประเทศไหนเราก็เป็นแบบเหมือนไม่คนประเทศนั้นเลยก็ได้ใช่แล้วใชชีวิตตามประเทศต่างๆครับใช่ครับผมแต่ว่าก็ยังมีที่พี่ต้องเดินทางไปแีชใช่ครับยังมีมีครัก่อนเร็วๆนี้จะมีไปไหนก็เร็วๆนี้จะมีไปสุโจครับ ใช่ก็จะเป็นแฟนคลัที่สุดเจอครับผมเป็นหัคนนก็จริงๆตอนนี้ก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบว่าทุกครั้งที่พอเรารู้ว่าเราเนี่ยจะได้ไปใช่ไหมครับคือเราก็จะแบบมีความตื่นเต้นแล้วก็แบบเฮ้ยเราจะแบบเตรียมตัวยังไงดีเราจะทํายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ใจเราเนี่ยคืออยากจะไปเจอพี่ทีกคนมากแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นที่ได้เจอครับใช่ ผงูก็เอาจริงสิ่งที่เตรียมตัวก็คือช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพแบบให้แข็งแรงของที่จะแบบว่าเอาความสดใสไปให้พี่ๆี่เขาทุกคนใช่เพราะว่าก็อย่างให้บอกแบบบางคนแม่สามารถบินมาหาเราได้เราก็ครั้งนี้เราได้ไปหาเราเราก็อยากทาให้เขาแบบเอ้ยคุ้มค่าการรอคอยครับที่จะได้เจอพวกเราครับใช่ครับจริงมันก็ต้องมีความประทับใจนเเเะเราดบกว่า เจอพีแบบรับมีอะไรที่แบบประทับใจมากแบบแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมอเซฟชอบมากคือทุกคนเนี่ยทุกทุกครั้งที่เราจะเจอกันใช่ไหมพี่คุนจะมาแบบจัดเต็มแอาว่าเออชุดนหน้าผมสวยๆหน้าผมแบบมาสวยสวยๆเลยแล้วคือแบบแล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกแบบเว้ยมาถักใจอะ่ะคือแบบว่าเขาแบบว่าแต่งตัวทําหน้าแต่งผมอะไรอย่างเงี้ยออกมาแบบสวยุคนเลยแต่ก็รู้สึกว,ว่าเออ เราก็ดีใจเนอะที่แบบว่าพี่ทุกคนเนี่ยแบบจัดเต็มมาหาเราเราก็เลยมีกําลังใจแบบจัดเต็มหาพี่เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็แบบว่าคือมันจะมีวิดีโอคอลอะไรเงี้ยเขาจะให้เราเลือกเลือกชุดอ่า <ผม S 2> ใช่<า>ใช่<า>ใช่ใช่เหมือนเราเล่นเกมแต่งตัวเลยใช่แล้วมีพี่ๆคนไหนที่แต่งตัวมาเราก็ว้าวอยากแบบอยากขอชุดทาแต่งเลยจริงจริงคือจริงมีม,มีม,มีเยอะมาก,ม,ม,ากมีแบบ พี่ๆหลายคนเลยแล้วก็เป็นชุดแบบสวยๆทั้งนั้นมาบางชุดก็แบบมาแบบเออด้วยความที่แบบสมมติเราไปอเดียซเอ่าใช่หรือว่าเราไปประเทศไหนใช่ไหมเขาจะมีแบบธีมชุดประเทศทางใช่ประจาประเทศใช่ครับก็แบบสวยเลยทุกคนใช่อยากใส่บ้างฮะเออแล้ชุดชุดสวยไงใช่ไม่อยากใส่ชุดแบบชุดประจัชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ได้ได้ใส่ได้ใส่แล้วล่าสุดก็ได้ใส่ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพกกลับมาที่ชทยก็คือทำงานแบบทกวันเลยอ่าใช่ครับแต่ว่าก็มีหายไปพักหนึ่งมีมีแป๊บเดียแป๊บหนึ่งไปสอบใช่ขอสอบบ้างไม่ได้เหรอได้แต่ว่าให้เขาเรียนหนังสือบ้างแต่ว่าที่พักที่แบบพักไปอะไรเงี้ยมันถึงจะแค่แป๊บเดียวแต่ว่ามันนานมากเพราะเราไม่ได้เจอพี่พี่ไม่ได้เจอพี่พี่หรือว่าไม่ได้เจอใคร พอที่หายไปไม่ได้เจอพี่นะคายเพราะคุณไม่ได้เจอไปไม่ไระหว่าง,องสอบผมก็ไปให้กําลังใจไงหรอก็ไปกินข้าวกันไงครับแต่เดขาไปรับที่มาหาลัยหรอสอบโอนันะทิอยู่ผมครับนี่ไปเลยรถอีแตนอะแตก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 อันนี้เอ<ห><ย>าไปตามไปเราตามไปหาเราที่มหาลัยก็ คือด้วยความที่อยู่อยู่อยู่ใกล้กันครับ,บก็แบบเออก็มีแบบเจอกันได้เพราะว่า <พอ S 1> ผมน้องอยู่รังสิตแต่ผมมาเลยไปอีกปีนหนึ่งเราไม่เจอ,ขอเขาแบบเดียวไม่ได้เลยเหรอได้ไหมล่ะอันนี้เหมือนเหมือนโดนแบบไม่คือพี่ไม่ได้เริ่มต้นเพราะว่าอู๋เป็นคนพูดเองว่าอู๋ ไปเฝ้าเขาที่มหาลัยอันนี้คือให้ผมตอบเลยนะไม่อยู่พูดเองพีู่่ต้องย้อนดูค่ะแฟนๆได้พี่ไม่โดนก็ไปเราไปเจอกันไงไปกินข้าวแต่โอาโหไม่เจอคั้เดียวพิถีพิถันคือหมือนว่าไม่ได้เขาบุกเหยียนาแต่ก็เจอคั้เดียวเราจนมุมแล้วเคื่อผมโดนแบับจ่ออย่างเงี้ย คือคือจริงๆก็คือแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นเป้าทหารแต่ออว่าก็แบบเออเราก็มีแบบนัดเจอกันแล้วก็แบบไปกินข้าวอะไรอย่างงี้เวลาล้างจริงท่นนนานกำลังใจที่สอบเลยเหรอเราส่งข้อความมันไม่พอส่องตัวไปด้วยไปเรื่อยแล้วตอนนี่มีอยู่อ่ะ ตัดขอบเสร็จมารับแล้วไปกินข้าวหรอครับใช่นั่งขับตู้ไปเออโอเคโอเคขับอะไรก็ไปแหละแต่ก็ขับรับเซตแหละไม่รู้ไม่รู้ก <c oughs> ็ตามนายก็บอกว่าขับรถไปก็มีกระตา่ายประอยู่ด้วอ๋อเดี๋ยวจะไ,ไปเร <c oughs> ื่องอ๋เรื่องอื่นใช่ไหมครับโอเคสรุปว่าค<ๆ>ือรับรถไปอันนี้ไี่ก็ไปพยายามเยอะแยะ มีโอเคแปลว่าแต่ว่าเราสอบเราสอบไมนได้เซฟเราทำได้หรือได้ทำอ๋อเราพูดตรงๆเลยใช่ไหมได้ถาครับได้ทำข้อสอบแต่ว่ากำลังใจเต็มร้อยอ่าใช่กำลังใจเต็มร้อยแต่แล้วก็แบบว่าไม่ว่าจะเป็นกำลังใจอยากพี่อู๋ก็ยังมีกำลังใจจากพี่พี่ทุกคนนะครับค่ะค่ะ มันพูดถอะไรอตครับถ้าบอกที่เป็นนกแก้วใช่ไหมครับทำไมครับใช่อันนั้นมันแพรลอันนั้นแพรอตนะคที่เป็นที่เป็นผลไม้น่ามันแครอโอเคก็เหมือนที่อู๋ขับรถไปมหาลัยตื่นมาคลายคลายกันไม่เกี่ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวโอเคก็ไพลอตก็ตอนนี้เราสองล้านนะครับก็ไอเก็บอกว่าก็ขอบคุณพี่บีทุกคนเลยที่แบบว่า เป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแรงหลักที่ทําให้แบบว่าไพลอตเนี่ยมาถึงสองล้านได้ครับก็พ่องใช่ไหมก็โหคือเอาจริงๆแบบคือคือด้วยความที่แบบว่าพอมันเป็นเรื่องที่แบบอวบน้องแบบแสดงแบบเป็นแบบนักแบบเริ่มนําใช่ไหมครับคู่หลักคู่หลักอ่ะคู่หลักใช่ก็คือแบบไม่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 คิดว่าแบบมันจะแบบว่ายอดมันจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยชเพราะว่า มาเห็นกี่รอบก็ยังแบบว่าเขาเรียกอะไรมันยังช็อกอ,อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าในใจก็คือแบบใจฟูมากใช่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะแบบซเจอเจอเรื่จจองอย่างเงี้ยเราจะเป็นพี่พระเอกหรอนะใช่ยังเขินเขินอยู่ยังไม่กล้าเรียกเท่าลเลยก็ลองให้เซฟเรียกดูดิค่ะพี่พระเอก <c oughs> <c oughs> ไม่พี่ฉับเสร็จเวลาต่างคเรียกก็ได้เราเรียกอะไรยังไม่ได้เรียกเลยอยากให้เรียกอย่าเขาเรียกพี่ไปเอกไงล่ะได้ครับอยากให้เรียกไหมพี่ไปเอกจะให้เรียกไหมอกาศเดียวนะเร็วเร็วเร็วเอาไวเร็วเรียกเหมือยใครให้เรียกพี่ไปเอกพี่พระเอกครับอย่าลืมโคนกันให้พี่ด้วยนะ อะไรยังเราใกล้แลหรือยังใกล้คือครับใกล้เข้าสู่โปรเซสของการเริ่มต้นอ๋อก็เอาจริงๆเหมือนตอนนี้เรากำลังปูปูพื้นอยู่ปูพื้นใช่ดีนะห้องดำมันใกล้ตัว่ใช่ๆเขาเรียกว่าแบบปรับพื้นปรับปรับพื้นอ่าใช่ปรับแบบเวิร์กช็อปใช่เพราะตอนแรกมันเป็นมันเป็นหญ้าอยู่นะตอนนี้เราปูแบบวาปูเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอาจะค่อยสร้างแบบเสาอะไรอย่างเงี้แล้วไปหลังคา อ๋ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะคยะได้คือปูพื้นคือเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปใช่ไหมใช่เราว่าเราเริเ่มดีแท้ๆเราเป็นกตลังใจให้ได้เลยใช่ไหมใช่ก็เดี๋ยวม<ช>าตอกเสาหินกันแล้วก็ค่อยขึ้นโครงบ้างขึ้นมาืออ่ะ,อะโอสุดท้ายละให้ฝากคแฟนๆบูไปแม่หน่อยกับยอดดีวหน่อยทีนี้รับผมก็ขอบคุณ้มหรับ อ,อยอดวิวทุกวิวทุกยอดที่ทุกคนเนี่ยช่วยเข้ามาดูแล้วก็มาปั่นกันแล้วก็มาช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ครับก็ขอบคุณมากมากเลยครับที่ว่าให้กำลังใจพวกเราสองคนก็เซฟกับพี่อู๋เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าเอาตัวนี้นึงนะเดี๋ยวพวกเราสองคนก็จะทํามาให้เต็มที่ไม่ให้เรียกว่าอะไรไม่ให้ไม่ให้ผิดหวังแล้วก็ <Hi. S 2> ไม่ให้แบบว่า,าวอะไรนะไม่ให้แบบอะไรอะไรอะไร,รอคอยนะ ส่งการรอคอยเออใช่สมม่การรอคอยครับใช่ผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าซัพพอร์ตพวกเราเราก็อยู่กับพวกเรามาตลอดแบบจริงจริงแบบคือไม่คิดว่าแบบว่าวันหนึ่งจะมีคนแบบซัพพอร์ตพวกเรามากขนาดนี้ใช่ก็อยากจะบอกว่าแบบอยู่กับพวกเราไปนานๆนะค,ะครับแล้วก็อดทนนิดนิดนึงเพราะว่า ิดงเอแล้วบบเอ้ย,อยไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆก็คือผมกับน้องเซฟแบบรักพี่พีทุกคนมากใช่ก็พี่พีทุกคนก็คือเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรียกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าให้แบบพวกเราสองคนได้แบบกล้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นแรงผลักด,ดันให้เราสองคนก็เซฟรักทุกคนมากๆครับเป็นเป็นแรงแบบ แรงแบบทํางานอ่ะแบบกําลังใจในการทํางานเพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆเรโหูจะมาหาใครอ่ะมาหาเซฟได้มาเอามาหาได้เหรอเมือเมื่ออโอเคกันแล้อวันนี้นี่คเคแค่นี้ละค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ 对。